สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเคลียร์ซับหมึกเครื่องปรินเตอร์ brother ที ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ อาการก็คือหน้าจอเครื่องฟ้อง Ink Box Full นะครับ หรือว่า Error สี่พันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เอามาเป็นตัวอย่างนะครับผม เป็นรุ่น ที ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ วิธีเคลียร์ซับหมึกนะครับ วิธีเข้าโหมดนะครับผมให้อันนี้เอาวิธีง่ายๆมาบอกนะครับผม วิธีง่ายๆให้เรากดเข้าโหมดเมนูโมโนเมนูนะครับผม เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ เมนูโมโนเมนูนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นเลขศูนย์นะครับ ที่หน้าจอเครื่องปริ้นนะครับ ต่อไปนะครับให้เราเข้าโหมด เอ่อ เคลียร์ซับหมึกนะครับผม เป็น เอ่อ โค้ดที่จะเข้าไปเคลียร์ซับหมึกนะครับ แปดศูนย์ นะครับผม ให้เรากดไปที่ปุ่มลูกศรนะครับ หรือว่าเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปหาเลขแปดนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอเจอเลขแปดแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ใช้ปุ่มเดิมนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ กดเลื่อนไปหาเลขศูนย์นะครับ นะครับ พอเห็นเลขศูนย์ก็กดโอเคนะครับผม หน้าจอก็จะเข้ามาโหมดของโหมดเคลียร์ซับหมึกนะครับผม ทีนี้เราใช้ปุ่ม Color หรือ Mono ก็ได้นะครับ เลื่อนไปหาคำว่า Flushing นะครับ ครับ เลื่อนมาตามผมเลยนะครับ คำนี้นะครับผม พอเราเจอคำนี้แล้วเราก็กดไปที่ปุ่มโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เคาน์เตอร์มันใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ให้เราเคลียร์นะครับ เคลียร์เราจะใช้คำสั่งเจ็ดไอ้สองแปดหกสี่นะครับผม เป็นคำสั่งเคลียร์ซับหมึกนะครับ ก็ใช้ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปหาเลขสองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขเจ็ดนะครับ เป็นสองเจ็ดแปดสามนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขแปดนะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขสามนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะเราเคลียร์แล้วนะครับ เป็นคำสั่งสองเจ็ดแปดสามนะครับผม โอเคครับผม พอเราเคลียร์ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็กด stop ออกมานะครับ สำหรับเครื่องลูกค้าที่มันฟ้องอยู่แล้ว มันก็จะฟ้องเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเข้าโหมดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเคลียร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น พี ยู อาร์ จี อี นะครับผม ก็เข้าโหมดเหมือนเดิม กดเมนูโมโนเมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ แปดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ กดไปหาเลขแปดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเค กดไปหาเลขศูนย์ แล้วก็โอเคนะครับ ใช้ปุ่มเดิมนี่แหละครับ เลื่อนไปหา P U R G E counter นะครับ อันนี้ที่เราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผม เราจะมาเคลียร์ตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีสองตัว มันจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ให้เราเคลียร์ตัวนี้นะครับผม ก็กดโอเคเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ใช้คำสั่ง สองเจ็ดแปดสาม เหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปเลย สอง โอเค เจ็ด โอเค แปด โอเค สาม โอเค เนี่ยครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับผม ก็มีสองตัวนะครับ ที่เราต้องเคลียร์ก็ Fuzzing กับ P U R G E ตัวนี้นะครับ ที่ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ให้ครบนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กด stop ออกนะครับ สำหรับเครื่องลูกค้าท่านไหนที่แบบฟ้องอยู่แล้ว มันจะฟ้องเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ เครื่องก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผม ถ้าเราไม่ปดไม่ปิดเครื่อง เครื่องมันจะไม่รีเซ็ตใหม่นะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าใครเจออาการซับหมึกเต็มก็ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ